สวัสดีครับนี่คือรายการมีเรื่องมีเพลง ซีซั่น2ครับผมวันนี้ครับเราก็จะมานำเสนอเรื่องราวของศิลปินเพลงกลุ่มหนึ่งที่มีชื่อว่าสินเจริญบราเธอร์ครับสินเจริญบราเธอร์นี้เป็น ศิลปินกลุ่มพี่น้อง ร่วมวงทำดนตรีทำเพลงกันเอง ด้วยแนวเพลงที่มีความสนุกสนานและแฝงแง่คิดเรื่องราวของอัลบั้มแต่ละอัลบั้มของสินเจริญจะเป็นยังไงบ้างถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ และที่จบไปแล้วครับก็คือเรื่องราวของมีเรื่องมีเพลงในคลิปนี้ครับผมก็ขอจบในการแต่เพียงเท่านี้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ สวัสดีครับ